โดนแดดเอาไปทานะ
เออว่าแต่พี่พอลล่าจะจ่ายเหรอครับ
ใช่เดี๋ยวพี่จ่ายให้เองแล้วจะอะไรบ้างอีกไหมไปไปเลือกไป เดี๋ยวจะเอาเงินจากไหนจ่ายวะ
พอเลยครับ
ทั้งหมด360 บาทค่ะ
เจ๊คะอันเนี้ยลงบัญชีพี่ไว้ได้ไหมเดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยจ่าย อ่ะนี่ทีนเดี๋ยวตอนเย็นพี่โทรหานะจ๊ะรักนะจุ๊บจุ๊บไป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 
เงินไม่มีแล้วก็ยังจะไปซื้อของให้ผู้ชายอีกแล้วสิ้นเดือนมันจะพอหักไหมพี่พร
คุณซื้ออะไรนี่
ก็มาเหมียวไง นี่คุณจำเมียตัวเองไม่ได้หรือไง
ฮะมะเหมียวโอ้ยปวดหัวโอ้ยปวดหัว
มิทีนมิทีน
ปวดหัว โอ้ย ที่นี่ที่ไหน เฮ้ยนี่บ้านเรานี่ เราจำทุกอย่างได้แล้ว
มิทีนฟื้นแล้วเหรอ
มะเหมียว
เธอจำเราได้แล้วเหรอ
จำได้แล้วเราก็จำได้ด้วยเธอไม่รักเรา
เราขอโทษ
ไม่ต้องหรอกเราจะกลับไปหานิว
มิทีนอย่าทิ้งเราไปนะเราขอโทษ
เราไม่รักเธอแล้วเราจะไปหานิว
เราท้อง
ฮะ
เราท้องได้3 เดือนแล้วเธอจะทิ้งเรากับลูกไปอย่างนั้นเหรอ
นิว
มิทีนเธอกลับมาหาเราแล้วใช่ไหม
เราขอโทษนะเราต้องกลับไปหาดูแลครอบครัว
ไหนเธอบอกว่าจะไม่ลืมเราไง
มะเหมียวท้อง ลูกเราต้องมีพ่อเธอก็ยังอยู่ในใจผมเสมอนะ นิว เปิด ประตูหน่อย
สภาพ
ตบ เข้าไปนอนรำคาญ อะไรวะ
เลิกงานวันไหนก็ไปกินแต่เหล้ากลับตี 3ตี 4เราไม่ได้มีความอดทนขนาดนั้นนะมิทีน
สังสรรค์กับเพื่อนคลายเครียด มีปัญหาอะไรไหม เฮ้ย นิวเปิดประตูดีไหม
ออกไปจะไปนอนที่ไหนก็ไป
จากนอนในห้องนี่เป็นไรเนี่ย จะไปนอนที่ไหนเนี่ย มันตรงนี้แล้ววะ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่
ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอลูก
แม่ทำไมมาแต่เช้าจังเลยล่ะ
แม่บอกว่ามีอะไรก็ให้คุยกันดีๆ
คุยดีแล้วมันได้อะไรแม่จะดีจะด่ามันก็เป็นเหมือนเดิม
อดทนถือซะว่าสงสารลูก
ทำไมคนที่อดทนต้องเป็นนิวอ่ะแม่ไม่สงสารนิวบ้างเหรอนิวไม่เคยมีความสุขสักวันเลยนะแม่
ชีวิตลูกลูกเลือกเองสามีคนนี้ลูกก็เลือกเองเพราะฉะนั้นลูกก็ต้องอดทนกับสิ่งที่ลูกเลือกถือซะว่าสงสารชมพู่มันนะอย่าให้ครอบครัวต้องแตกแยกเลย
ที่รักไปเรียนบ้านหมู่จะเข้าเด้อมื้อนี้หมู่มาจากกรุงเทพสิไปเรียนกับหมู่แหม
วันนี้ลูกน้องก็หยุดด้วยสิ เธอจะกลับดึกไหมอ่ะ
บ่ดึกดอกที่รัก2 ทุ่มเด้อ
จ้า ดูแลตัวเองดีๆนะ อย่าเมามากล่ะ
ครับที่รักไปก่อนเด้อ
อ้าวเจนิวอยู่คนเดียวเหรอ วันนี้สามีเจ๊หยุดไม่ใช่เหรอ แล้วไปไหนล่ะไม่เห็นมาอยู่ช่วยเฝ้าร้านเลย
เขาออกไปหาเพื่อนนะคะ
เฮ้ยวันหยุดแทนที่จะอยู่ช่วยเมียขายของแต่กลับออกไปหาเพื่อน เห็นร้านตรงข้ามนั่นไหม สามีเขาน่ะ ลงมาเปิดร้านช่วยเมียทุกวัน กวาดร้านเก็บร้านช่วยเมียแล้วก็เขาก็ไม่กล้าปล่อยให้เมียอยู่บ้านคนเดียวนะเขาเป็นห่วง เขาได้สามีดีจังเลยเนาะอิจฉา เดี๋ยวพี่กลับก่อนนะ เดี๋ยวว่างๆแวะมาเล่นด้วยใหม่
ทำไมไม่รับสายเนี่ย
ที่รักกลับมาแล้วเด้อ
ไปไหนมา
ก็ไปหาหมู่มาไง
เราโทรหาทำไมไม่รับ
เสียงเพลงมันดัง
แล้วทำไมกลับดึก
บ่ดึก2 ทุ่มนึงครับ
เธอกล้าปล่อยให้เราอยู่ร้านคนเดียวถึง2 ทุ่มเนี่ยนะ เธอคิดได้ยังไง เธอไม่เป็นห่วงเราเหรอ เราโทรหาเธอก็ไม่รับ ถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมาล่ะ เธอจะเสียใจไหม ต่อไปไม่ต้องไปอีกเลยนะ วันหยุดก็อยู่บ้านช่วยเราขายของ เป็นสามีที่ดีเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
เอ้า
ไปเฮ็ดงานกันนะแม่
เบิกเงินนี่เด้อตอนแรกเนี่ยนมลูกมึงเบิดเด้
เออบางวันดีๆนะเด้อไม่แหงดื้ออยู่เดี๋ยวนี้
ก็เบิ่งมันตลอดละกูบ่เบิ่งไผสิเบิ่งให้กูดีเด้อค่าเลี้ยงนั่นบ่แม่นให้กูเลี้ยงฟรีๆเมื่อก่อนยังปล่อยมันนอนอยู่ผู้เดียวมันยังตื่นสิให้หาคนอีกละ
ฮะ คุณคะ
ครับ
กระเป๋าตังค์หล่นค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เก็บกระเป๋าให้
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณชื่ออะไรครับ
ชมพู่ค่ะ
ทำงานอยู่ที่นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ เจ๊คะหนูกลับก่อนนะคะ แต่หนูขอเบิกตังค์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้ เอาเท่าไหร่ล่ะ
2,000ค่ะ จะไปซื้อนมให้ลูก
เลี้ยงลูกคนเดียวมันก็เหนื่อยแบบนี้แหละสู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะเจ๊ เอ้า อันนี้ค่าเลี้ยงหลาน อันนี้เสียไปไว้ไปซื้อนม
เบิดเดือนในพันเดียวนี่
เออก็สั่งเอาอีกยังว่ามี อันนี้เสียไปซื้อนม
เฮ้ยไปเมื่อ
เจ๊ครับ ฝากเงินให้น้องชมพู่หน่อยครับ
เออ เงินอะไรคะ
เอาไว้ให้ชมพู่เลยครับ
แกฟี่
เอ้าที่รัก
ทำไมถึงไม่รับโทรศัพท์เรา
เราทำงานอยู่นิว งานเรายุ่ง เราไม่ได้ดูโทรศัพท์เลย
แล้วผู้หญิงคนนี้เป็น ใคร
นี่เอ๋ยเป็นเพื่อนร่วมงานเรา
เราไม่เชื่อผู้หญิงกับผู้ชายจะมาเป็นเพื่อนร่วมงานกันได้ยังไง
นิว นิว หยุด
ปล่อย
มีเหตุผลหน่อยสินิว
เพราะว่าเราไม่มีเหตุผลเหรอเธอเห็นนางนี่ดีกว่าเราเหรอแกซี่
กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนิว
ไม่กลับปล่อยนะ
ไป
อย่า
ไป
เป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นอร่อยไหม
แกซี่
นิว
จะไปไหนกัน
พักเที่ยงก็เลยจะไปกินข้าว
ผู้หญิงกับผู้ชายจะไปกินข้าวกัน2 ต่อ 2ได้ไงเธอจับแฟนฉันทำไมปล่อยนะ
นิว หยุดหยุดนิวหยุดมีสติหน่อยสินิวก็แค่จะไปกินข้าวกัน
ไม่ได้เธอออกไปกินข้าวกับผู้หญิงอาจจะให้เราไว้ใจได้ยังไง
เอยเป็นแค่เพื่อนร่วมงานเราก็บอกไปหลายครั้งแล้ว
เพื่อนร่วมงานงั้นเหรอ ได้
นิว
สวัสดีค่ะเจ๊
เธอเป็นใคร
หนูเป็นแฟนเกซี่ค่ะ
อ้าวแล้วมีอะไรล่ะ
หนูไม่โอเคที่แฟนหนูต้องทำงานร่วมกับผู้หญิงเจ๊ต้องไล่นางผู้หญิงคนนั้นออกนะคะ
ก็แค่ทำงานร่วมกันก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่
เจ๊ไม่มีแฟนเจ๊ไม่เข้าใจหรอกค่ะยังไงเจ๊ก็ต้องไล่ผู้หญิงคนนั้นออก
ได้เดี๋ยวเจ๊จัดการให้
เกซี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเที่ยงอ่ะเราจะมารับไปกินข้าวนะ
ไม่ต้องแล้วแหละ
ทำไม
ต่อไปเราคงไม่ได้มาทำงานแล้วแหละ
คืออะไรอ่ะ
วันนี้อากาศดีจังเลย
แม่ครับ
มิทีนทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะลูก
ผม ถูกได้ออกจากงานผมไม่มีเงินผมไม่มีบ้านอยู่
นี่แหละเนาะชีวิตคนเรา
ผมขอมาอยู่ที่วัดนี้ได้ไหมครับ
อยู่ได้เจ้าอาวาสท่านใจดีแต่ต้องช่วยงานที่วัดนะ
ครับ
มิทีนมิทีนเอาปุ๋ยมาใส่ต้นไม้ให้หน่อย
ครับครับ
มิทีนมีกับข้าวเหลืออยู่โรงครัวหิวก็ไปเอามากินนะ
ครับครับ
แม่
เอานิวไปไหนมาลูก
แม่มั่นใจเหรอว่าจะไม่กลับไปอยู่กับนิวกับชมพู่
แม่อยู่นี่ก็มีความสุขดีแม่อยากปฏิบัติธรรมจิตใจจะได้สงบ
ถ้าแม่มีความสุขก็ตามใจแม่ละกันแต่ถึงแม่จะอยู่วัดอ่ะแม่ก็ต้องบำรุงหน้านะอ่ะนิวเอากันแดดกับเซรั่มของเคียโนตมาให้แม่จ้ะ
ขอบใจมากนะลูก
เนี่ยผมรดน้ำต้นมะเขือเลยนะ
มิทีน
นิว นิวสบายดีไหมลูกเป็นยังไงบ้าง
เรากับลูกสบายดี
อย่าบอกลูกนะว่าเราอยู่ที่นี่ เราขอโทษนะที่ทำไม่ดีกับเธอ
ไม่เป็นไร ยังไงตอนนี้เธอก็ได้รับกรรมของเธอแล้วแหละ
เจ๊สวัสดีค่ะ
จ้า
เจ๊สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนไปไหนกันมาสองสาว
เจ๊เห็นด้วยเหรอคะ
เห็นสิไม่ชวนเลยนะ
รอบหน้านะคะเจ๊
รอบหน้านะคะเจ๊
หนู อ้ำฉันว่ากันแดดตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะที่เจ๊เอามาเพราะฉันใช้อยู่
ตัวนี้ก็ใช้ดีเนี่ย
พวกเธอคุยอะไรกัน
เอ้ามะเหมี่ยว คุยเรื่องกันแดดอยู่
ฉันไม่เชื่อ เอ้า เจ๊คะ อ้ำกับชมพู่อะค่ะ ชอบคุยกันเวลาทำงาน
ก็คุยกันปกติก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่
แล้วหนูได้ยินเขานินทาเจ๊ด้วยนะคะ
หรอ ได้ยินว่าอะไร
เขาพูดให้เจ๊ว่าเจ๊ขี้บ่นขี้จุกจิก เงินเดือนก็ไม่เพิ่มให้สักที แล้วเขาก็ยังพูดอีกด้วยนะคะ ว่าเขาจะหางานใหม่กัน อ้ำชมพู่
อะไร
ฉันได้ยินเจ๊คุยโทรศัพท์ว่าเจ๊จะลดธนาคาร
ฮะ
จริงเหรอ
พวกเธอสองคนเตรียมหางานใหม่บ้างก็ดีนะ เผื่อโดนไล่ออกจะได้มีงานรองรับ
อ้ำชมพู่
คะ
พี่เห็นร้านอื่นเขาจัดโปรครีมตัวเนี้ยน่าสนใจนะ เราลองมาจัดโปรกันไหม
น่าลงนะคะเจ๊
เนี่ยค่ะเจ๊ลูกค้ามาถามหาตัวนี้เยอะมากเลย
คะ
เออเนาะ
คุยอะไรกัน คุยเรื่องที่เราพูดหรือเปล่า ทำไงดี เขาจะพูดเรื่องเราไหม หรือว่าเขาพูดเรื่องอะไรกัน ต้องพูดเรื่องเราแน่ๆ อะไรแม่ ฮะ หนูทำงานอยู่ ฮะ ตัวเล็กไม่สบายเหรอ เป็นยังไงบ้างตอนนี้น่ะ พี่พรคะ พี่พร ลูกหนูไม่สบายค่ะ
เป็นอะไรมากไหม
ตัวร้อนมากเลยค่ะ ต้องพาไปหาหมอด่วน
ไปสิไปรีบพาลูกไปเดี๋ยวพี่จะดูแลร้านเอง
หนูไม่มีเงินสักบาทเลยค่ะพี่พร ไปหาหมอก็ต้องใช้เงิน หนูเพิ่งจ่ายค่าเช่าบ้านไป จะทำยังไงดี
เอากับพี่ไปก่อนอะเดี๋ยวมีค่อยเอามาให้นะ
ขอบคุณนะคะพี่พร เดี๋ยวหนูจะรีบหามาให้เลย หนูไปก่อนนะคะ
ไม่ได้การละ มิทิน
ครับพี่พร
แกรู้ไหมว่ายายมะเหมี่ยวมันยังไม่ได้แต่งงานใหม่
ฮะแล้วมะเหมียวท้องได้ไง
ก็ลูกแกไงไอ้โง่
พี่พร
บอกความจริงมันได้แล้วเลี้ยงลูกคนเดียวลำบากจะตายจะปิดไว้ทำไม
หนูไม่อยากเป็นภาระของใคร
มะเหมียวลูกเราจริงๆเหรอ
ก็ใช่น่ะสิตอนที่แกทิ้งมันไปมันท้องได้ 3-4 เดือนแล้ว
เอ้ามะเหมียวจริงเหรอเราขอไปหาลูกได้ไหม
ไม่ได้
โอ๊ยจะโกรธกันทำไมไปพาลูกไปหาหมอลูกยังไม่สบายอยู่
ฮะลูกไม่สบายเหรอเดี๋ยวพาไปหาหมอ เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจทิ้งเธอเราขอดูแล เธอกับลูกได้ไหม
ไปรีบไปเร็วๆ
พี่มิทีนจะมารับไปดูหนังเหรอคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนิวเตรียมตัวรอนะคะ
จะเอาสีไหนดีนะ
แต่งตัวสวยจะไปไหนคะเจ๊
ก็จะไปดูหนังกับลูกสาวฉันนี่สิเธอเฝ้าร้านนะยายชมพู่
คุณมิทีนเขาชวนคุณนิวเขาไม่ได้ชวนเจ๊สักหน่อยเจ๊จะไปทำไมคะ
ฉันอยู่แต่ร้านฉันก็เบื่อจะแย่อยู่แล้วฉันก็อยากจะไปเที่ยวบ้าง
เจ๊ก็ควรจะให้พื้นที่ส่วนตัวกับลูกสาวบ้างนะคะ
ฉันก็แค่ไปดูหนังกินข้าวด้วยฉันไม่ได้ไปกีดกันอะไรเขาสักหน่อย
มาแล้วครับ
โอเคค่ะ พร้อมแล้วไป
ปะแม่ก็พร้อมแล้ว
อย่าบอกนะว่าแม่จะไปด้วย
ก็ไปสิมีหนังอยู่เรื่องนึงนะเพิ่งเข้าโรงแม่อยากดู โอ้แม่ลืมกระเป๋าไปรอที่รถกันเลยนะเดี๋ยวแม่มาแป๊บนึง